สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ มื้อนี้พาท่านผู้ชมมาอยู่ที่วัดโมกขวนารามตำบลบ้านเป็ดอำเภอเมืองขอนแก่นครับ มาทอดกฐินครับมื้อนี้ มานำกันสองคนกับป้าพลาครับ ยังไงป้าพลา
สวัสดีค่ะ มาทอดกฐินเป็นครั้งแรกของ
อืม ของ
ของปีนี้เป็นวัดแรก
ของ ของปีเป็นวันแรก
แรก
วัดโมกนี่เป็นวัดแนวใดป้าพลาเคยมาปฏิบัติธรรม
เป็นวัด การเจริญแนวทางการเจริญสติแบบหลวงพ่อเทียน
แบบ หลวงพ่อเทียนเป็นจังได
จ้ะ เป็นให้
การเคลื่อนไหวเตะการเจริญ
ให้มีสติในการเคลื่อนไหวทุกอย่างไม่ให้นั่งนิ่งๆไม่ให้สงบอืมจ้ะ
อ๋อ การ การเจริญสติแบบเคลื่อนไหวเนาะ
ใช้ในชีวิตประจำวันได้
อ่ามื้อนี้เฮามาทำบุญ ทอดกฐินครับ
ค่ะ
เดี๋ยวไปเบิ่งกิจกรรมมันมีหลากหลายอยู่ครับตั้งแต่ ฉันภัตตาหารเช้าเสร็จเพิ่นก็สิทอดกฐินครับเดี๋ยวพี่น้องไปเบิ่งนำกันครับไปกันครับ ครับตอนนี้ก็เป็น ช่วงเช้าครับ พระคุณเจ้าเพิ่นก็มา รับอาหารบิณฑบาตครับ แขกผู้มาร่วม งานก็หลายครับเพราะว่ามื้อนี้เป็นมื้อ บุญกฐินครับ ครับสำหรับวัดโมกขวนารามนี่นะครับก็เป็นวัด ป่าสายปฏิบัติทางหลวงพ่อเทียนนะครับ เป็นการเจริญสติแบบเคลื่อนไหวนะครับ ซึ่งเป็นวัดพระที่ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบนะครับ ก็ มี ญาติโยมมาทำบุญหลากหลายครับ วัดก็ร่มรื่นครับ สภาพป่าร่มรื่นมากเลยครับ อยู่ห่างจากตัวเมืองขอนแก่นเพียง สี่ห้ากิโลครับทางมาสนามบินนะครับจากตัวเมืองขอนแก่น ออกมาถนนมะลิวัลย์มาทางสนามบิน ก่อนจะถึงสนามบินอีก อยู่ทางขวามือนี่ครับ ผู้ใดอยากมาปฏิบัติธรรมนะครับมา เจริญสติแบบเคลื่อนไหวนะในแนวสายของหลวงพ่อเทียนครับ เชิญนะครับเด้อทางวัดป่าวัดมุขวนารามนะครับ หลังจากที่พระเพิ่นฉันภัตตาหารเช้าเสร็จแล้วครับก็สิเป็นการ แห่กฐินนะครับเป็นทอดกฐิน อยู่ภายในวัดนี่แหละครับ เดี๋ยวไปเบิ่ง ขบวน กฐินของวัดโมกขวนารามมื้อนี้กันครับไปครับ เริ่มแล้วไป
ไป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 
พอถึงพื้นเลยครับเป็นไงเอาสูงไว้น้อยๆก็ได้ เออก็ทำถึงที่ไปที่ที่ ไงของผู้ทางเขาอยู่ ช้าๆครับช้าๆครับ
มาคนนี้ด้วย
ตอนนี้ขบวนเริ่ม มาถึงแล้วนะครับ สักครู่คุณตาจะมาครับ นะครับ คนด้านหน้า ภาพจะเริ่มจับ นะครับทางทีวีจะเริ่มจับตั้งแต่ตรงหน้า นะครับตรงหน้าแบบเรียบ ง่าย แต่ถูกต้อง ตามกระบวนการประเพณี ขณะนี้ทางประธานองค์พระกฐิน กำลัง รำลึก นะครับ อนุทินาวัด รอบศาลาร้อยปี สามรอบนะครับ สันติ ชินาลัย
ยันโตโพธิยามุเลสังกยานังนันติวันตโนเอวังตวังวิชัยโยโหหิชยาสุชยมังคะเลอปราสิตปัลลังเกสีเสปะทวิโปงคะเลอภิเสเกสัม ทานังอังคัมปันโตปะมวนตันเดียงสุนังคันตังสุมังคารังสุปา ตังสุจิตังสุขันโนสุโมโหโสจะสุเยตังพระมจาริสุปทาคินั กายกรรมังวาจากรรมังปะทักขินังปะทักขินังมโนกัมมังปณิทิเตปะทักขินังปะทักขินังกัตตวาลลปันตเต ปะทักขิเน จยันโต วันตโยเอวังตวังชโย ชยาสุชยมัง อปราชิตปา กิตังสุขโนสุโหโตจะสุเยทังธรรมจาริสุปทา กายกรรมัง วา กยานังนันติวา เอวังตวังชโย โห
บรรยากาศแห่กฐินสามัคคีครับที่วัดโมกขวนารามตำบลบ้านเป็ดอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่น
ครับไอ้หางครับรีบๆหน่อยครับ หางกับหัวอย่าชนกันครับเดี๋ยว ครับก็เป็นที่น่า ประทับใจนะครับ การไลฟ์สดถ่ายทอดสดเราก็ยังอยู่อย่างต่อเนื่องนะครับ ภาพนี้จะได้ แพร่ไปทั่วโลกนะครับ จะได้เห็นว่า ชาวพุทธของพวกเราโดยเฉพาะที่มาทำกิจกรรมวันนี้ คือเป็นการทอดกฐินสามัคคีได้ร่วมกันนะครับเป็นกิจกรรมที่สำคัญยิ่งของชาวพุทธ กิจกรรมหนึ่งนะครับ เชิญนะครับทางท้ายท้าย ตอนนี้สามรอบแล้วนะครับทางท้ายไวๆหน่อยนะครับ ทางหัวชนอยู่แล้วครับทางทางท้าย ไปไวนิดนึงนะครับ ครับแล้วก็ ตรงหัวนะครับท่านก็ เลี้ยวขวานะครับขึ้นบันไดฝั่งนี้นะครับทุกท่านขึ้นฝั่งทาง ทางขวามือ ของพวกท่านขึ้นบันไดแล้วเลี้ยวขวาเลยนะครับ ก็จะเป็นการเป็นระเบียบนะครับ นะครับ เชิญเจ้าภาพมาเลยครับทุกท่าน เลี้ยวขวาขึ้นบันไดนะครับ สามรอบแล้วนะครับตรงนี้
อ่า <laughs> แสดงตามอยู่นี่
อิมินา สักกาเรนะ ตังพุทธังอภิปูชยามะ อิมินาสักกาเรนะ ตังธัมมังอภิปูชยามะ อิมินาสักกาเรนะ ตังสังฆังอภิปูชยามะ
มานิปัญจสิกขาปทานิสีเลนะสุขติยันติสีเลนะโภคสัมปทา สีเลนะนิพุติยันติตัสมาสีลังวิโสทะเย
คือวันเป็นวันคล้ายวันสวรรคตของ ในหลวงรัชกาลที่เก้า นี่ก็เป็นวันหยุด ที่พวกเราได้ถือโอกาสตรงนี้มากำหนดเอาวันที่สิบสาม เป็นวันทอดพระกฐิน ซึ่งมี คุณแม่ กรรณิกาศรีซื่อซ้าย ในเรื่องชีวิต ก็โยนไปข้างหน้านู่น เอาไว้ใช้บุญใช้กุศลหนทางต่างๆที่ต่างที่เราทำไปรอรับ หลังจากการตายแล้ว อันนั้นมันก็เป็นความเข้าใจที่ไม่ตรงและไม่ถูกต้องเท่าไหร่นะ เพราะว่าชีวิตของเราในขณะนี้เมื่อมีปัญหามีทุกข์เกิดขึ้นก็ต้องแก้รู้จักแก้ปัญหา หาวิธีการแก้ปัญหา ไม่ใช่ไปแก้ปัญหาไม่ใช่เสวยสุขเสวยทุกข์อยู่ในภพหน้า แต่ความสุขเราต้องการอยากภพหน้าแต่ความทุกข์ทำไมมันเกิดขึ้นกับเราในปัจจุบัน ทำไมไม่รอให้มันเกิดภพหน้านู้นให้เกิดให้มันเกิด นั่นเห็นไหมว่าบางบางอย่างนี้เราก็ยังเข้าใจไม่ค่อยตรงไม่ถูกต้อง สิ่งที่ดีๆเราอยากทำ ทำในขณะนี้เหมือนท่านท่านทั้งหลายที่นั่งอยู่ตรงนี้ก็ดี มีความมีความยินดีมีความปรีดาในการกระทำมีความอิ่มสุขสงบ เกิดขึ้นที่เกิดขึ้น ยิ่งมานั่งอยู่ในที่ศาลาแห่งนี้ จะมองไปข้างนอกรอบๆนอกข้างนอกเหมือนกับเราอยู่ใน ป่าอีกป่าหนึ่งอยู่ในภูเขา ที่มองไม่เห็นอะไรต่างๆมองเห็นแต่ป่าไม้ความร่มรื่นเย็นสบาย กล่อมเกลาจิตใจของเรานี่ของเราให้มีความสงบ นั่นแหละที่หลวงพ่อเทียนท่านกล่าวว่า คนมากบุญมากที่สุดคือคนที่มีความรู้สึกตัว บาปมากที่สุดคือคนที่ ไม่รู้สึกตัว พอมีสติมีสัมปชัญญะภาวะอารมณ์ต่างๆอะไรเกิดขึ้นมาเรารู้ทันมันหมด เรามันก็ไม่สามารถที่เข้ามาปรุงแต่งจิตวิญญาณของเราตามอำนาจของมันเราสามารถที่จะจัดการกับภาวะปรุงแต่งนั้นได้อย่างตามสติและปัญญาของเราของเรา เรื่องอะไรเราจะไปทุกข์กับมัน ชีวิตของเรามีค่ามากกว่าสิ่งใดสิ่งใดอื่น แต่ว่าทำไมต้องให้ให้ภาวะของอารมณ์ตรงนั้นเข้ามามีอำนาจครอบงำจิตวิญญาณของเราในทุกวัน ให้เราเป็นไปตามอำนาจของมันของเราพลิกกลับมามีความเป็นความรู้สึกตัวจบที่ความรู้สึกตัวในอดีตก็ตามอนาคตก็ตาม ปัจจุบันตรงนี้ให้มีความชัดเจนเกิดขึ้นที่เกิดขึ้น ดังนั้นตามที่กล่าวมาก็เห็นว่าเป็นการสมควรแก่เวลาก็ขอยุติลงลงเพียงแค่นี้
กล่าวนะโมพร้อมกันนะครับ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 อิมัง
อิมัง
ปะปะริวารัง
ปะปะริวารัง
กฐินะจีวรทุสัง
กฐินะจีวรทุสัง
สังฆัสสะ
สังฆัสสะ
โอโณชยามะ
โอโณชยามะ
สาธุโนภันเต
สาธุโนภันเต
อิมัง
อิมัง
กฐินะจีวรทุสัง
กาทินะจิวรทุสัง
สัปปริวารัง
สปริวารัง
ปฏิคันหาตุ
ปฏิคันหาตุ
ปฏิคันหเหตวาจา
ปฏิคันหเหตวาจา
อิมินาสุเสนะ
อิมินาตุเสนะ
กะทินัง
กาทินัง
อัทรโต
กาทารโต
ธัมหากันเจวะ
มากันเจวา
มาตาปิตุ
มาตาปิตุ
อาทินันจา
อาทินันจา
ญาตกานัง
ยาตกานัง
การกตานัง
ยาตกานัง
ทีฆรตัง หิตายะ สุขายะ ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ
แด่พระสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวาย
น้อมถวาย
ผ้ากฐินทาน
กฐินทาน
กับทั้งของที่เป็นบริวารทั้งหลายเหล่านี้
ของที่เป็นบริวารทั้งหลายเหล่านี้
ของพวกข้าพเจ้าทั้งหลาย
เจ้าทั้งหลาย
แด่พระสงฆ์
แด่พระสงฆ์
ขอพระสงฆ์จงรับ
พระสงฆ์จงรับ
ผ้ากฐินทาน
กฐินทาน
กับทั้งของที่เป็นบริวารทั้งหลายเหล่านี้
บริวารทั้งหลาย
ท่านรับแล้ว จงกรานกฐินด้วยผ้านี้
จงกรานกฐินด้วยผ้านี้
เพื่อประโยชน์
เพื่อประโยชน์
เพื่อความสุข
เพื่อความสุข
ความเจริญ
เจริญ
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
แก่ญาติของข้าพเจ้าทั้งหลาย
แก่ญาติของข้าพเจ้าทั้งหลาย
มีบิดามารดาเป็นต้น
มีบิดามารดาเป็นต้น
ที่ได้รับจากโลกนี้ไปแล้ว ขอให้มารับเอาส่วนบุญ ส่วนกุศล
สอน
ผลทานในวันนี้ หากว่าดวงวิญญาณ ของผู้ที่กล่าวนามมาแล้วนี้ ได้รับทุกข์ ก็ขอให้พ้นจากทุกข์ ถ้าถึงสุข
ถ้าถึงสุข
ขอให้สุขยิ่งยิ่งขึ้นไป
ขอให้สุขยิ่งขึ้นไป
ตามความประสงค์
ตามความประสงค์
ของพวกข้าพเจ้าทั้งหลาย
ของพวกข้าพเจ้า
สิ้นกาลนานเทอญ
สิ้นกาลนานเทอญ
จะเสร็จแล้วนี่เนาะเป็นการก็เสร็จแล้ว
ครับไม่ต้องรีบนะครับการทำบุญนะครับขอบคุณครับท่านลองทางซ้ายนะครับให้เรียงขึ้นมาข้างล่างนะครับนะครับ
แล้ว